วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตี overhead สำหรับคนที่ตีมือขวาเนี่ยลูก overhead คือลูกที่มาทางซ้ายมือ เดี๋ยววันนี้ลูกศิษย์เอกก้นกุฏิผมจะมาโชว์วิธีที่ผิดให้ดู นี่คือปัญหาของใครหลาย ๆ คนที่ไม่สามารถตี overhead ได้เพราะขาพันกัน สิ่งที่ผิดพลาดคือการถอยไปตี overhead โดยการที่เราไม่พลิกตัวตี การที่เราออกไปตีในลักษณะนี้ทำให้เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ถูกต้องกัน แบบที่หนึ่งเนี่ยสำหรับมือใหม่ให้เราพลิกขาขวาไปข้างหลังแล้วสไลด์ไปสำคัญพอเราสไลด์ไปถึงลูกแล้วเราต้องตีเนี่ยให้เราสลับขากลับมาด้วย
สิ่งที่สำ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยของ overhead จังหวะที่เราสลับขาตีเนี่ยมันจะทำให้เราถ่ายน้ำหนักไปต่อลูกต่อไปได้ง่าย และมันจะทำให้เรามีเหลี่ยมในการตีมากขึ้น แบบที่สองเมื่อเราชำนาญแล้วให้เราพลิกตัวแค่ครั้งเดียวแล้วสลับขาตีเลย ขั้นตอนจะรวบรัดมากขึ้น และทำให้เราตีง่ายการจะทำแบบนี้ได้เราต้องกะจุดตกลูกได้แม่นยำโอเค
แต่ โอ
ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูลูกศิษย์ก้นกุฏิผมโชว์ฟอร์มให้ดูกันอีกที สิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือจังหวะขา smooth ขึ้นไม่มีติดขัดใดๆ และนี่คือวิธีการตี overhead ที่ถูกต้อง ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนด้วย ไปละ bye.